เออละละ
ใบเดียวละโล
มีหยังมีหยัง
เบิดแล้วสั่งถึงใบเดียวแม่ค่าหมู
อืม
พันกว่าบาทเองละ
อืม
อาจารย์นั่ง
พอได้แก้ใช่ไหม
นุถ่ายไหมมืด
แกคัด
ไม่เดียวกัน
แก้ว่าได้ขาดมันมากนะ
นุไม่ถ่ายอ่ะ ปีนี้เอาคนละคลิป
ว่าได้เล่นละ
เอาบักเอียงอันนี้
วันละคลิป
เห็นพ่อเล่นบุญ
เออผักดา
เอาได้ขึ้นบ้านใหญ่ป่ะนี่
เสกสรรบ่
แก้วผักดาเอาผักปะดาเหรอ
แม่นอยู่บ่
อืม
พ่อแม่
อร่อย
เสกสรรโอ้นี่ครับบรรยากาศ มาเด้อครับ
เหมือนผัก
หกแสนหายเนาะ
เหมือนเหมือนผักเสี้ยน
หมูนั่น
อืม
เจ็ดแสน
นะ
เจ็ดแสนบ่เอาบ้านใหญ่ โอ้มวยฟิลิปปินส์
มามากินต้มปลา
เอาลงมานั่งนั่งนั่ง
ไม่คือมีหม้อหนึ่งน้ำมัน
ต้มปลากระแสบเพื่อนน่ะ
เอาลงเอาลงมานึ่งนะเอาลง
ได้
หวยคนกระโปรงลงมาหันนี้
อร่อย
มันก็ยกลงมาหันนี่
ไปนำลุงมาก่อนเด้อ
ไปได้บ้านอร่อยป่ะ
อืม
เนี่ยมั้ย
สั่งไงสั่งไงมัน
ไอ้มินเนี่ยออกมา
โอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งกระถ่ายคลิปมีได้เร็ว
พ่อเขากินแล้วเจ้าเหรอ
โอ้ยเนาะ
อ่าทายกันขนาด
แล้วบอกกินข้าวเที่ยงยังวะหอย
เอาเที่ยงเนาะ อ่าเด้อแซ่บๆกัน
อืมคือแบบเปลี่ยนผม
แล้วเหมือน เหมือนผักอะไรนะ
เปลี่ยน
อืม
คือเนาะ
คือเหมือนเหรอ
มันพักเปลี่ยนป่ะ
เอามาไก่ร้าย
เอาเลยเอามุมเลยก็ได้ไหม
ไม่ใช่
ผักจ่อย
อากาศคือเป็นต้นกลม
เหรอ
นับไปเลยพี่
ผักซอย อืมอากาศ
อย่างแง่กันนะ
ผักกาด
อืม
แกทำอยู่เหมือนผักเสี้ยนเลยนะ
ประกาศแบบเลย
ผักกาดอัน
อันนี้เหรอ
นั่นแหละ แกตัดมาให้กินลาบเนี่ย
อืม ลายพักกันละ
อะไรอะไรไม่ ไม่เคยไม่เคยกินลาบปลาเลยเพิ่งจะกิน
หืม เป็นยังไง
อือหือ
อะไรของฉัน
ยัง เมื่อกี้เห็นบ่
เอาบอกนี่บอก
ระวังเด้อระวังเด้อ
เอานี่ ของโปรดเจ้าเลยนี่
อืม
น้ำพริกนี่
อย่าเป็นเหมือนป้ากัดคำไหนก็โดนขนาดกินข้าวต้มมัดก็ยังโดน
บ่
คนหาเป็นเล่งบักม่วงได้ปะ
มันเป็นเอาเลย พูดว่าปลาจานนี่มันคือเสียบกว่าจานนี่
เดี๋ยว
หืมมันคนละสีป่ะ
เดียวกันนั่นแหละ ตอนนั้นเก็ตลายเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ปลานี้ลาบเลยไหม
ได้ครับ
เอาจะขยับมาปลาที่บ้าน
ไปพอแล้วพอแล้ว
ปลาดุกปลานี่ก็ลาบได้
เอา เอาฟิล์มไม่เฉยเนี่ยอยู่ในฟิล์มไม่เฉย
ฝั่งนี้มันจะเพิ่มไปเยอะมานั่งเนาะ
ปลาดุกก็อร่อยนะลาบ
อืมเป็น
แต่ก้อยจะอร่อยกว่าเอามามาย่างแล้วก็มาฟัก ก้อยใส่มะม่วงนี่ ปลาดุก
อันนั้นสุกไหม
สุก
มันออกมาอีกบ่
เออพี่เราเอามาจนว่าพี่ตุเลยเลย น้ำมูลบอกว่าเอาเอาตัวแสบไปด้วยไปอีก
ไปกินผักเนี่ยเนาะ เกือบบ่ถือเว้ย
มันเดินมันบอกเออตัวแสบ
บ่จุ่มน้ำก็แซ่บนะ
มันเดินแอดมินน้อยมาตัวแสบมันบอก
โอ้ลูกโดดนะ
เอาทำ
เอา
ไม่ใช่เหรอ
ไงจับไหม
ตัวแสบไปด้วยไปเอง
มันใจได้แน่นั่น
ไม่รู้ไม่รู้
นี่มันขึ้นเยอะโห
เบิ่งอยู่บ่อนลูกอีสานมันไปกินก๋วยเตี๋ยว จีกมันใส่เราเป็นสาว
โอ้
เป็นกำเป็นกำใส่โอ้
แต่มือสั่นตลอดนะ
มาจ่าเอ็มมานั่ง
โอ้ยบ่ได้เติม
ต้องถอน
นี่จ่าเอ็ม
มาเนาะ
<laughs> ต้องถอน
บ่ได้ถอนเว้ย
จ่าเอ็มมานั่งนี่
ข่อยกับเบิ่งแล้วนะพยายาม เอาคือมันก่อนนะแบบเทละหน่วยสองหน่วย สองจำหน่วยไปว่าได้
ถือว่าเพชรเนี่ย
ฮะ จัดมันดูหน่อย
ก่อน ละพอละ
แต่มากมายมหาศาล
ไปไว้ยัง
ยินเสียงมาแล้วไปแล้วเนาะ
อืม
มาทางใจเอ็ม
เนาะเนื้อเมาเนื้อเมา
ไหนอีต้าอะไรอยู่ไหนไม่มี
ปวดน้ำอย่างนี้ไปเบิ
ได้อยู่
เรียนมันโยนมา
ดเลยบ่
ไหน
ดูเขามาทำเขามาทำอะไรกันไม่
เสียงหอยแล้ว
อ๋อรู้อย่าง
นั่นไงใคร
ลุงโกพูดอะไรลุงโกพูดอะไร
เออนะ
ลุงโกพูดถึงใคร
แถวตู้เย็นนั่นล่ะ
มาลงมา
ลุงโกพูดถึงใคร
หาน้ำมากินก่อน
นั่น ใครไอ้มืดบ่ โอ้ลุงมืดไม่เคยหยุดงานเลย ขี้โม้ ลุงโกนี่ แม่งหยุดงานสี่วันแล้วแม่งทำงานวันเดียว
โอ้เป็นมาลามใช่ผู้หญิง
แหกหูแหกตาไม่ดูไม่ดูเลยเลย อืม
วอนไทยเทวาลูกต ตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อิริยะเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรีกราบปู่ลงทิน